สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวที่ไหน
หอไอเฟล
ครับกับ
กับ
กับใคร
ตากล้อง
กับช่องกินไปคุยไปกับคนไกลบ้านนะครับอ่าโอเค เริ่มต้นที่ที่ตรงไหนดี
ไปเลย เออเมโทร
ที่เมโทรใช่ไหมนะครับเมโทรเมโทร
ที่รถไฟใต้ที่รถไฟ
ที่
แล้วมองไปก็จะเห็นหอไอเฟล
นะครับ ก็เดินมาครับเดินมา
ไปไหน
ก็หอไอเฟลนะครับนะครับนี่ครับนี่ครับ
อ่า
โอเค อ่าครับมีวันนี้มีคนพานำเที่ยวครับ
ไอ้ขึ้นทางนี้
น้องไอซ์ไลเดอร์ครับ โอเค
ถ้ามีคน
อ่าตอนนี้เดินเดินเดินนำหน้าเลย นะโอเคเดินนำหน้าไปเลย
เดินไปข้างหน้า
อ่า
ถ้าข้างหน้าเราลงตรงนี้เนาะ
ครับต้องดูครับโอ้โหรถติดเพียบเลย นะครับ
อ้าว
ครับอ๋อ
เฮ้ย เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยว
เช้ากระโปรงเหียนจะไม่ไปเรียกอะไรครับ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาดูไฟด้วย
อ่าดูไฟ
ทางนี้
นี่เรากำลังเดินครับ สาวกระโปรงเหียนเหมือนนี่ไปเรียนอยู่บอ นะครับ ตอนนี้รถติดติดติดไฟแดง ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ตอนนี้ติดไฟแดงใช่ไหม
แต่เราต้องข้ามตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ได้เข้าเข้าฝั่งนี้เราจะเดินไปสะพานนี้
อ๋อโอเคได้
โอเคเดี๋ยวก็
ทำไมเราไม่ข้ามสะพานสีเดินสะพานนี้
แล้วแต่จะไปไหมล่ะ
อยากไป
ตรงนี้มันสวยนะ ไปเราไปเดินไป
ไม่ใช่ว่าตรงนี้สวยกว่า
อ่า
เพื่อนเห็นวิวหอไอเฟลชัดๆเลย
อ่า อ่าเหรอ
มีที่ถ่ายรูปตรงนั้นด้วยไง
มีที่ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวนะดูนะดูรถก่อนนะ ไปเลย
ได้ยัง เย่
นะครับ มาแล้ว
นี่ หอไอเฟล
ครับอ่า
หอไอเฟลตอนตอนแบบนี้ยังไม่ค่อยสวยถ้าถ้าตอนเย็นมันจะเปิดไฟมันจะสวยมาก
อ่า
มันจะเปิดไฟ
นะ
ใช่ไหม
ครับ
น่าจะใช่
ครับ ครับโอ้โห
สะพานตรงนั้นก็มี
มีอะไรมีบอลลูนไหมบอลลูน
บอลลูนบอลลูน
บอลลูนบอลลูนไหนบอลลูนนะ
ไม่มีเอ้าเอ้าเอ้ยบอลลูนอะไร
วันนี้มีบอลลูนนะครับบอลลูนเขาเขานั่งบอลลูน
โอ้เพราะต้องมันไม่ใช่บอลลูนจริงมันมีสายข้างล่าง
เหรอ
ลูกตาลใสแจ๋ว
เหรอโอเค วันนี้เรามารีวิว นะครับ
น้ำ น้ำ
ครับ
น้ำแรงมาก
โอเค
น้ำลึกด้วย ไม่ใช่แค่แรงเดียว
ครับ
หอไอเฟล
ครับ จุดชมวิวนะครับ
ส่วนข้างหน้าเป็นจุดเช็ค
อ่า
จุดเช็คคือ
อ่า
จุดเช็คเราจะ
อ่า
ขึ้นมา
อ่า
เพื่อจะถ่ายรูปแต่ว่าไม่ถ่าย
ครับ
คนเยอะ
คนเยอะ โอเค
นี่ต่อไป
ครับ อ่า ระวังเขานะ เดินดูเขาด้วย นะครับ
นี่ดูมองไปข้าง
ครับมีรถไฟ รถไฟข้างบนครับ รถไฟ วิ่งปูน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 ครับ
นี่มีคนถ่าย มีคนถ่ายด้วยเมื่อกี้
อ่า นะครับ มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะครับ วิวครับ สวยงาม
ลมเย็นด้วย
ลมเย็นครับ เย็นสวยๆเลย
ไททานิก
อ่า
เรือไททานิกถูกต้อง
นะจ๊ะ
เรือไททานิก
โอเค ครับ <laughs> ครับ ครับ วันนี้ครับ โอ้โห
สวยมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใกล้ๆเลยหอไอเฟล
เข้า เข้าไปดูที่ไหน ดูอะไร
เอ้าก็ไปตรงนั้นก็ดูใกล้ๆได้
อ่า ใช่ไหม ฝากช่องเลยครับ คุย กินไปคุยไปคนไกลบ้านนะครับผม
แต่ครั้งนี้ ครั้งนี้อาจจะไม่ถ่ายรูปเพราะว่า
ว่าอะไร
มาบ่อย
มาบ่อยเกินใช่ไหม เออ มากี่ครั้งแล้ว
สิบครั้งแล้วมั้ง
สิบครั้งแล้วมั้ง โอเค
ก็อยู่มาตั้งมาตั้งแต่สองพันสิบเก้าใช่ไหมล่ะ
เว้ย
อันนี้สองพันยี่สิบสอง
ครับ
สวยมากเลย
ครับ
ปกติมันก็จะมีฝนขาวถ้าไม่ถึงจุดที่สวย
วันนี้ครับมากับช่องไอซ์ไลเดอร์ครับ ไอซ์ไลเดอร์ พามาชมวิวนะครับ โอเค
ไปชมวิวแค่นี้ ไปต่อ
ไป
อุ้ยรถไฟมาอีกคันนึงละ
อ่ารถไฟมาอีกครับมาอีกแล้วรถไฟ
ใช่
นะครับ
ก็
go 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 ครับ
แต่ที่แต่ที่แน่ๆใครเรียกใครทำเสียงช้างแป้นแป้นได้
ครับ ครับ ครับไปเอาเลย
ไอไม่รู้ไงว่ามันเสียงช้างมันเป็นยังไง
เออ
ไอช่วงนี้แป้นแป้น
ครับเรือนักท่องเที่ยวครับ
เคยขึ้นด้วย
นักท่องเที่ยวเคยขึ้น
ไอเคยขึ้น
เคยขึ้นอยู่ใช่ไหม
เราก็เคยขึ้นไงจำไม่ได้หรอ
เออ นะครับ
ก็จะเป็นอะไร ฝั่งนั้นจะเป็นภูเขา ฝั่งนั้นจะเป็นภูเขา
ภูเขาใช่ไหม ครับ ครับตอนนี้เขาเดินแฟชั่นครับ ไอ้ใครไปใครไปครับ นะครับโอ้โหเดินสวยเลยครับ สวยมากเลย
ใครต้อง
เขาเป็นผู้ชายนะ
ใครต้องอ่ะ
อ่าโอเค ครับไอ้เราต้องมา ครับตอนนี้เราก็มาเที่ยวกันนะครับ เป็นวันหยุดนะครับอาทิตย์หนึ่งก็หยุดสองวัน พา ไอสไลเดอร์ครับ ไอสไลเดอร์มาเที่ยว
ช่วงนี้อาจจะได้เที่ยวบ่อย
อ่าครับ
เพราะว่า
ฝากช่องไอสไลเดอร์ด้วยนะครับ
มี
แล้วก็กินไปคุยไปกับคนไกลบ้านนะครับคนไกลถิ่นคนไกลบ้านนะครับ
ต้องเดินไปอีกเหรอ
ต้องเดินไปอีกไกลเลย นะครับ ก็ขอ ขอยุติแค่นี้นะครับออกอากาศนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วจะ ถ่ายอีกนะครับ ขอบคุณครับ